บสถ์ได้
นะนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ด้วยความที่พวกเรามากันเยอะนะคะคงจะเข้าไปในโบสถ์ในวิหารไม่ไหวค่ะ
แต่
แต่อย่างที่บอกว่าเป็นเพลงที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะว่าคือการร้องต่อหน้าพระประธานในโบสถ์เพื่อการขอคำอธิษฐานให้เป็นจริงนะคะเราจึงจะต้องอาเอาผู้ที่สูงสุดของเรานะคะในวันนี้นะคะเรียนเชิญเจ้าของคณะหัวหน้าคณะเรา <laughs> ท่านรองศาสตราจารย์บัวผันสุพรรณยศนะคะผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ
ต้องบอกว่าการแสดงการเล่นจริงๆยังมีอยู่นะคะคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการแสดงสาธิตนะคะ
นะฮะแม่เราหลายๆท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาจากรายการคุณพระช่วยนะคะ กับช่วงคุณพระประชันนะคะและก็หลายๆช่องทางนะคะ
พิษสถานเอ่ย สองมือถือพาน ผ่านพวงมาลัย
พิษสถานเอ่ยสองมือถือพาน ผ่านพวงมาลัย
น้อมกตัน อัญชุลิงเอ่ย คุณพระศรี รัตนตรัย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองเอ่ย ปกป้อง ประเทศไทย พิษสถาน วอนไหว ขอให้ได้ดังพิสถานเอ่ย พิสถานเอ่ยลอยลม ขอให้สม ดังพิสถานเอ่ย
พิสถานเอ่ยสองมือถือพาน ผ่านพวงมาลัย
พิสถานเอ่ยสองมือถือพาน ผ่านพวงมาลัย
พระศรีศากยมุนีเอ่
ย พระพุทธตรีโลกเชษฐ์อวยชัย โปรดปกปัก ปัดเป่า ทุกโศกคลายเศร้า ให้เสื่อมสลาย อายุวันนะสุขะพละ ให้เราชนะ พ้องภัย พิสถานวอนไหว ขอให้ได้ดังพิสถานเอ่ย พิสถานเอ่ยลอยลม
ขอให้สม ดังพิสถานเอ่ย
พิสถานเอ่ยมือหนึ่งลูกถือพานผ่านพวงมาลี
พิสถานเอ่ย มือหนึ่งลูกถือพาน
ผ่านพวงมาลี เกิดชาติใดแสนใดเอ่ย ขอให้เกิดใต้พระบารมี พุทธศาสตร์พระสยามินเอ่ยบนพื้นแผ่นดินประเทศไทยนี้ พิสถานวอนไหว ขอให้ได้ดังพิสถานเอ่ย พิสถานเอ่ยลอยลม ขอให้สม ดังพิสถาน เอ่ย